เพราะเวลาชีวิต time is not money นะครับ time is life นะฮะเวลาคือชีวิตไม่ใช่เวลาคือเงินนะ คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทำไมเขาใช้เวลาเก่งกว่า ผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะ อีกสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จหรือคนที่สร้างเงินได้เก่งมีผลลัพธ์เยอะกว่าเนี่ยเขาใช้เวลาเก่งกว่าครับคำว่าใช้เวลาเนี่ยคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ทำไมเขาใช้เวลาเก่งกว่า ผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะแต่บางคนไม่ใส่ใจกับคนใส่ใจก็ต่างกัน ดูง่ายๆเลยก็ได้ฮะ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะบอกว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่กล้า สามอย่างเนี่ยผมพูดบ่อยๆเลย วันนี้พูดถึงเรื่องเวลา คนที่บอกว่าไม่มีเวลา คุณเคยสนใจไหมคนสำเร็จเขาใช้วิธีแบบนี้ ไม่เคยมีใครเล่าผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนนอนครับ อ่านหนังสือครับ ตื่นมาแปรงฟัน ฟังคลิปแบบเนี้ยที่ผมสอนอยู่เนี้ย ฟังคลิป อาบน้ำผมก็ฟัง อาบ shower ผมก็ดูคลิป ที่ผมซื้อมาจากต่างประเทศ ไม่พอครับ เวลาเราขึ้นรถสาธารณะครับ ผม จะไม่ขับรถครับ เวลาช่วงที่ขับรถเนี่ย ถ้าคุณขับรถมันเท่ ผมเคยขับรถหลายสิบล้านอยู่ แต่ผมเลิกขับครับ ผมจะขึ้นรถสาธารณะ เพราะในช่วงรถสาธารณะ ผมสามารถอ่านหนังสือ เรียนหนังสือได้ คุณลองจินตนาการครับว่าขาไปคนธรรมดาเดินทางไปทำงานใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ขากลับอีกหนึ่งชั่วโมง ในช่วงที่ไปกับช่วงที่กลับ ผมสังเกตคนที่อยู่ในรถไฟ เล่นเกมครับ ดูอะไรก็ไม่รู้ เวลานี่สำคัญมาก ผมบอกนะว่าเวลาเนี่ยสามารถเรียนรู้ เพราะถ้าเรามีความรู้เราสามารถสร้างเงินได้ ขาไปหนึ่งชั่วโมง ขากลับหนึ่งชั่วโมง เท่ากับสองชั่วโมงแล้ว และบวกตอนที่เราแปรงฟันอาบน้ำเราเรียนอีกสามชั่วโมง สมมุติว่าคุณใช้เวลาไม่เป็นประโยชน์เลยสามชั่วโมงนี้ คนสำเร็จเขาใช้สามชั่วโมงนี้โคตรเป็นประโยชน์เลย เพื่อนผมคนสำเร็จที่ผมไปสัมภาษณ์มา เขาไม่ใช้เวลาตรงนี้ให้เสียประโยชน์ครับ เพราะเวลาชีวิต time is not money นะครับ time is life นะฮะเวลาคือชีวิตไม่ใช่เวลาคือเงินนะ สมัยก่อนบอกว่าเวลาคือเงิน แต่ปัจจุบันนี้เวลาคือชีวิตครับ เวลาเราผ่านไป สามสิบ ปี สี่สิบ ปี มันไม่ย้อนกลับมาแล้ว ผมมี ตัวยาสำคัญตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งกำลังจะผลิตมาโดยหมอญี่ปุ่น ซึ่งไปสัมภาษณ์มาแล้ว ยาหยุดความแก่ มีคนแก่คนชราอายุ แปดสิบ สมมุติว่ามีพระเจ้าบอกว่าปีหน้าคุณจะหมดอายุแล้ว คุณจะหมดอายุขัยแล้ว คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้ต่อแล้ว คนชราจะซื้อเอาเวลาเนี่ยมาต่อชีวิตก็คือยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อยาอายุวัฒนะกลับคืนมา เพราะว่าชีวิตมันสำคัญมากกว่าเงินนั่นเองครับ และเวลาของชีวิตมันเป็นยังไงครับ เวลาของชีวิตก็คือเราจะ ใช้ชีวิตขนาดไหนครับในช่วงสามชั่วโมงนี้แต่ละวันแต่ละวันถ้าคุณใช้เวลาสามชั่วโมงในการเรียนหนังสือได้ลองคูณดูครับว่าสามคูณสามสิบวันเท่ากับเท่าไหร่ครับเก้าสิบชั่วโมงครับเก้าสิบชั่วโมงคูณสามร้อยหกสิบห้าวันกี่พันชั่วโมงครับ หนึ่งพันแปดสิบ ชั่วโมงต่างกันเยอะเลยนะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ ชั่วโมงเราสามารถเรียนรู้และสามารถเพิ่มความรู้เพื่อสร้างเงินได้อย่างมากเลยแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ฝึกภาษาอังกฤษก็จะเก่งภาษาอังกฤษมากฝึกภาษาญี่ปุ่นก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นมากฝึกเรื่อง skill เรื่องการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการขายเรื่องการขายของเรื่องการสร้างแบรนด์เรื่องการหาลูกค้าถ้าคุณเรียนรู้ตรงนี้จะต่างกันเยอะเลยเรื่องที่อยู่ก็เหมือนกันครับคอนโดครับคนส่วนใหญ่ถ้าคุณทำงานอยู่ในเมืองนะคนส่วนใหญ่ หลายคนเลือกไปซื้อบ้านชานเมืองที่มันใหญ่กว่าอยู่สบายกว่าแต่คุณต้องเสียเวลาในการขับรถเพื่อเข้ามาในเมือง วันละชั่วโมงชั่วโมงครึ่งขากลับอีกชั่วโมงครึ่งในช่วงไปกลับชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี้คุณจะเสียเวลาต่างกันเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจอยู่ผมยังไม่เลือกที่จะขับรถเลยมีรถนะแต่ผมไม่ขับรถถ้าจะออกไปไหนเนี่ยผมจะให้คนขับรถขับแทนแล้วผมจะไม่ขับไปต่างจังหวัดก็เหมือนกันเดี๋ยวจะมีงานที่อยุธยาผมจะไม่ขับผมจะให้คนขับแทนและผมก็จะเลือกซื้อบ้านที่มันติด บี ที เอส หรือเดินทางที่น้อยที่สุดเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าผมทำคอนโดแล้วก็ทำห้องพักให้คนได้เช่าครับหลายคน เข้าไปในซอยนะฮะในซอยสุขุมวิทเข้าไปหน่อยหนึ่งแต่ทำไมคุณไม่เลือกบ้านที่ติด บี ที เอส หรือเดินไปได้คุณต้องเดินเข้าซอยบางทีวันฝนตกราคาต่างกันพันเดียวแต่เดินเข้าไปในซอยเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะจ่ายค่าวินเข้าไปในซอยห้องข้างในอาจจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งแต่เวลาชีวิตของคุณก็คือใช้เวลาเดินทางเข้าไปในซอยหรือคุณต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเพื่อเข้าซอยแล้ววันไหนที่ฝนตกหนักๆอ่ะวันไหนที่กลับบ้านมาคุณต้องเข้าคิวเพื่อที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเข้าซอยอ่ะในช่วงเวลานั้นน่ะคุณจะเสียเวลาขนาดไหนเวลาชีวิตของคุณจะขาดหายไปเพราะฉะนั้นคนรวยหลายคนยอมซื้อเวลาทั้งทั้งที่มีเงินใช้เงินเป็นแสนใช้เงินเป็นล้านเพื่อซื้อเวลากลับคืนมาหลายงานเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมคนรวยหลายคนเขาซื้อเวลาเขาเลือกในที่ที่เขาประหยัดเวลาเพื่อนๆจินตนาการครับว่าคุณสร้างเงินหนึ่งล้านบาทใช้เวลาสิบปีถึงจะสร้างเงินได้หนึ่งล้านบาทนั่นคือคุณใช้เวลาต้องสิบปี คนสำเร็จครับใช้เวลาหนึ่งวันสร้างเงินได้หนึ่งล้านบาทบางทีช่วงดีๆของผมนี่หนึ่งวันผมขายได้สามล้านเลยนะเท่ากับว่าผมทำงานสิบชั่วโมงผมมียอดขายคือชั่วโมงละสามแสนเลยนะนั่นคือใช้เวลาได้คุ้มกว่านั่นเองแต่การใช้เวลาที่จะคุ้มกว่าก็คือคุณจะต้องมีความรู้นั่นเองความรู้คือตัว สร้างรายได้ครับ ถ้าผมไม่มีความรู้สตีฟ จ็อบส์ไม่มีความรู้แจ็คหม่าไม่มีความรู้เขาจะสร้างอาณาจักรหรือสร้างผลงานออกมาได้หรือเปล่าครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากความรู้ครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญ ไอ้ค่าที่ไม่รู้อ่ะคุณรู้หรือเปล่าครับว่าไอ้ค่าที่ไม่รู้อ่ะมันแพงกว่าคุณรู้อีก คุณยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อความรู้ไปอ่ะคุณจะสร้างเงินกลับคืนมา แต่ไอ้ค่าที่ไม่รู้เป็นปีๆปีๆปีๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเสียโอกาส และคุณจะสร้างเงินได้ช้านั่นเองครับ ลองเอาไปคิดดูครับว่าทำอย่างไรให้คุณประหยัดเวลาเพื่อเอาเวลามาสร้างความรู้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับ ขอให้เพื่อนๆแชร์ให้กับคนรักของเรา เพราะคนที่รู้จักกับเราเนี่ยจะได้เรียนรู้ว่าเงินหรือเวลาเนี่ยเราต้องสร้างเวลาก่อน เอาเวลามาสร้างความรู้ครับ ขอให้เพื่อนๆมีชีวิตที่ดีและราบรื่นครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ